คือเราต้องเล่นสวมบทบาทให้แบบจริงๆนี่นี่มันคือเซิร์ฟ roleplay ขโมยรถตำรวจเลยจานถ้าเดินไม่มีเส้นบอกบ้าขโมยรถตำรวจ <laughs> ชีวิตจริงใครเขาทำกันแล้วงี้กูต้องกดไอ้นี่ด้วยปะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเขียวแล้วใช่ป่าวะอ๋อไม่ใช่ไฟของอันนั้นเนี่ยกูจะกดไอ้เนี้ย
อะไรพี่ กดอะไรครับ
เอากดเป็นปุ่มเดินข้ามไงคือกูจะข้ามไปฝั่งนู้นอะ
พี่ก็เดินเองไปได้เลย
ไม่ได้เฮียเดินมันไม่ได้ไฟเดินเลยไฟเดินมันยังไม่มาเลยอะ
เดินไปเลย
เกินไปพี่
นี่คนมะเนี่ยฮัลโหล สวัสดีครับนาย
ถ้าพี่ ถ้าพี่ขับรถก็พอว่าอยู่
เอาไม่ใช่แล้วเฮียนี่บอทแล้วเนี่ยไม่ได้เราต้องสมจริงเนี่ยเราอยู่กลางถนนสี่แยกเหม่งจ่ายเงี้ยเราจะมาเดินข้ามอย่างเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวตำรวจก็จับเดี๋ย
ปุ่มอะไรอะพี่พี่ต้องการปุ่ม
กดปุ่มขอข้ามไง
มันไม่มี
ไม่มี
นี่ไงปุ่มอยู่เนี่ยนี่อ่ะมึงดูดิปุ่ม
พี่ก็ต้องเดินข้าม มันไม่มันกดไม่ได้พี่กดได้ไหมล่ะ
กู
พี่ก็เดินข้ามไปเลยดิ
กูคือกูก็หาอยู่นี่ไง เอากูข้ามเลยแล้วกันอ่าเดี๋ยวกูไปที่ธนาคารก่อนไปกดตังก่อนแล้วมือแม่งมาอีกแกมือเป็นโรคอะไรเนี่ย
<laughs> ชี้อยู่นั่นแหละ
ชี้ ชี้โบชี้เบอยู่นั่นน่ะเจอแล้วธนาคารนี่ตู้ธนาคารอยู่นี่อยู่นี่นี่เฮ้ยเอสเคเดี๋ยวถ้าใส่แว่นนี่เป็นคุณสุดารัตน์เลยนะเนี่ย
เหมือนจริง
ขออนุญาตครับเผื่อคนไม่เห็นผมขออนุญาตชี้นะครับนี่นะครับเหมือน คุณคุณหญิงสุดารัตน์ นะครับ ผมจะบอกว่า ผม ผมติดตามลูกสาวคุณหญิงอยู่นะครับ
เฮ้ย
เอ้ย คนแน่นอนนะ ไอ้เหี้ยนิ้วลงก่อน <laughs> เดี๋ยวนิ้ว อ่าโอเคลงแล้วเฮ้ยเหี้ยมาปล้นปะเนี่ยมาปล้นปะเนี่ยแล้วมันใส่หมวกเข้าธนาคารอย่างเงี้ยเหี้ยเดี๋ยวกูเรียกตำรวจก่อน
พี่เคกดตังค์ยังครับพี่
เรียกตำรวจก่อน
พี่เคกดตังค์ยังเนี่ย
สงสัยเดี๋ยวนะให้เขาออกแล้วป่ะ ไปละ เหี้ยอะไรเนี่ยมาดิฟให้กูดู เย็ดยกล้อด้วย
โทรศัพท์มีรูปตำรวจไหมอย่างพี่
อ๋อนี่ไงธนาคารไทยพาณิชย์ยินดีให้บริการเอานิ้วจิ้มแตะจอคอมเฮียเดี๋ยวนะธนาคารไทยพาณิชย์แต่มึงเป็นสีเขียวของกสิกร
<laughs>
อ่ะสแกนนิ้ว นี่คุณมียี่สิบเออหมื่นสองพันยูโรถอนเท่าไหร่ดีวะซื้อข้าวประทังชีวิตอะเอาไปสักห้าร้อยไปโอเคมีเงินติดตัวละห้าร้อยต่อไปเราต้องไปหาร้านข้าวกินก่อนหิวข้าวนี่เหรอ
อ้าวอะไร มันเป็นไอ้นี่พี่หรือมันเป็นบาร์หรือเปล่าเนี่ยทางเข้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออเนี่ยเข้ามาแล้ว
นี่ไงอ่ามันเป็นบาร์
เย็ดแล้วบาร์นี้ไม่มีคนเลยพนักงานก็ไม่อยู่เอาซื้อไปตุนได้ใช่ไหมน้ำมันกินอย่างนี้เหรอ
อะไรยี่สิบปะ พี่เคเอ้ยในในบาร์มันมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยมันใช้ได้ป่ะพี่ลองไปดู
เหี้ยน้ำมันกินเงี้ยวเหรอเนี่ยกูอยากได้ยานพาหนะไปหางานทำกูไปซื้อ
เลยครับ
เลดแม่ง
จักรยานก่อน
ต้องทำงานแล้วแหละพี่เคลองดูราคารถดิพี่เออ
โอ้โหพ่อมึงแสนสอง โอ้โหเหี้ยนี่สี่แสนห้าแพงชิบหาย โอ้แสนเก้าโหถ้ากูได้คันนี้แม่งหล่อเลยเนี่ย หกแสนสองเอาไอ้เหี้ยนี่แหละ อ่ะกูได้ละ <laughs>
กด enter พี่
แล้วจอดยังไงอ่ะเอ้ยมันลงจากจักรยานไงวะ F
ตูดพี่แอนแอน
กูอยากลองอันนี้คุยกับมันอะ ฮัลโหลพี่ครับ พี่ <coughs> ได้ยินผมป่ะ
<laughs>
ไปพี่เค เป็นเด็กเก็บขวด
ฮัลโหลพี่พี่ ได้ได้ยินผมป่ะคุณ คุณ เดี๋ยวจักรยานผม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจักรยานกู
โอ้ยจักรยาน
เฮ้ย
เฮีย
ไอสัตว์เฮ้ย
เวท
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
โอ้ยไอเลวกูเพิ่งซื้อเนี่ยแหละจักรยานแม่งออกมาจากหน้าร้านเมื่อกี้เนี่ยแจ้งตำรวจก่อนไอเวนแม่ง มัน
เฮีย
ขโมย
รักขโมยด้วย
จักรยานผม
แจ้งตำรวจแล้ว
ผม เพิ่งซื้อตูดยังไม่ทันแตะเบาะเลยมันขโมยไปต่อหน้า ต่อตาเร็วจริงๆ
น่าจะ
เออพี่เคไม่ต่อย
นี่
ยั้ง
มา
ตำรวจมาแล้ว
ยั้งหัวสักวัน
โอ้โหเฮียขโมยจักรยานเอารถตำรวจมาสองคันเลยเนี่ย
What the fuck
ผมผมผมไม่ใช่ผู้ร้ายมันมีคนขโมยจักรยานผมไปเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งซื้อเลยผมพาไปดูผมพาไปดู ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตำรวจตรงนี้ตรงนี้ครับ
นั่งรถไปเลยชี้ตัวเลยพี่
ตำรวจ อ้าว
Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
ฮัลโหลฮัลโหลนายนายได้ยินไหมนายหัวชมพู
Test one two three four
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันหนึ่ง สุดยอดไปเลยครับ สุดยอดจริงๆ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่อยากได้ตังค์ ผมอยากได้เพื่อนเล่นพี่เป็นใครครับ
พี่เคไปก่อนครับ
ผมขอเล่นด้วย
ครับ
ผมเดินมาคนเดียวเหงา
ผมผมชื่อมอยอ่ะผมเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟแต่ผมผมลืมแต่งหน้าตาแล้ว ผมก็เลยได้
พี่ผายพี่
หัวโล้นมาแบบเนี้ย
ๆ ไม่เป็นไรครับ ผมจะจำเสียงพี่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อปีเตอร์ครับ ลูกกระจ๊อกในครอบครัวที่ทำการขนยาแล้วขนไม่ได้สักรอบ
ดิ
โดนตำรวจเล่น
โอ้เดี๋ยวผมขออยู่ห่างๆคุณก่อนคุณอันตรายอ่ะคุณ
ผมก็เลยเป็นคนดี ผม ผมมีไก่ในนี้สิบตัว
คนย้ายลูกเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งตามผมมาดิ
จะไปทำอาชีพสุจริต
คุณ
ผมขอเป็นคนดีกับคุณ
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอายาเสพติดมายัดยาผมปะเนี่ย
ให้คุณให้ผมปรับตัวได้ไหม ผมไม่มี ผมไม่มีเลย ผมพูดจริง
รถไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะดูดิเดินตามมาเนี่ย
อย่างนี้
ผมขอเล่นด้วยผมไม่มีเพื่อนเล่นได้ไหมครับ
ยัดยาเสพ
ว่าแต่พี่มีอาหารไหม
อย่างหา
พี่โทรหาใครเนี่ย เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปผม พี่โทรแจ้งตำรวจเหรอ
พี่ แจ้งเฉย
อ๋อเปล่าเมื่อกี้ผมไลน์หาเพื่อนผม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อมอยครับมอย
มอย พี่มอย
ใช่ครับ
โอเค ผมจะจำดีๆ
ทำไมทำท่าทางแปลกๆอ่ะ
พาผมไปทำงานได้ไหม
คุณผมว่าคุณเหมือนคนติดยาเลยอ่ะ
มันเป็นอย่างนั้นเฉยๆ มันเป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอก ใจผมสะอาด
คุณอย่าเพิ่งมาใกล้ผมเนี่ยผมกลัว
แต่คุณอย่าทิ้งผมไปได้ไหม ผมขออยู่ใกล้ๆคุณ ผมเดินมาเจอคุณคนแรกเลย ผมก็เลย เออ คนเนี้ยแหละ อยากเล่นด้วย ก็เลยเล่นเลย
คือผมเพิ่งซื้อจักรยานเมื่อกี้เนี่ยแล้วโดนขโมยไปไหนก็ไม่รู้อะอย่างนี้ผมจะแจ้งความยังไงอะผมมีภาพมีหลักฐานผมถ่ายรูปไว้อะมันขโมยไปอะ
โทรแจ้งตำรวจเลยครับ หรือเราจะวิ่งเป็นสอนอเลย ไปขอร้องความเป็นธรรม
มันมันไกลไหมสนจากที่นี่
ไม่ไกลประมาณสามบล็อก
กดอะไรเช็คได้วะพี่พี่เค้ก
นี่ผมเพิ่งเห็นในคิ้วไปไหนครับเนี่ยเอาไว้ที่บ้านเหรอ
เอาไปบ้านครับ มันหาย รถล้มบ่อย ถนนเอาคิ้วไปด้วย
นี่ตำรวจมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว
จะไปขนไก่
ทำไมคุณมองผมแบบนั้นน่ะ
อากาศมันหนาว เหล่มองบนนะ
ผมว่าคุณคุณน่าเติมหน่อย
เห็นไหม ของขาดเฉยๆ เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้น
คุณมองตาผมแบบดีๆได้ไหมคุณอย่ามาทำตาแบบละห้อยละห้อยอย่างเงี้ย
ตาพี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย
ผมว่าตำรวจไม่มาว่ะเอางี้
ไปสอนอไหม
เดี๋ยวผมเลี้ยงจักรยานคันหนึ่ง
เอ๊ะจักรยาน
ใช่ตามผมมา
สุดจริง
คือมันมันวิ่งแป๊บเดียวมันก็เหนื่อยแล้วมันขึ้นแดงตลอดเลยคุณเอาสีอะไรอ่ะ
เลี้ยงจักรยาน เอาสีเขียว ผมชอบสีเขียว
ได้ได้เดี๋ยวผมดูให้แบบไหน
ธรรมชาติ แล้วแต่สะดวกเลยเอาที่แบบไม่แรงมาก
ไป
เดี๋ยวผมล้ม ผมปั่นไม่แข็ง
ปั่นไปสักพักเดี๋ยวมันก็แข็งเองอ่ะ
อีกสักพักเดี๋ยวมันก็หดแล้วนะ
ลองเปลี่ยนกลับไปกลับมาดูพี่มันอาจจะเปลี่ยนสี
อ๋อนี่นี่ผมได้ละ เอ้าผมซื้อสีเขียวแต่พอออกมาเป็นสีเทาอ่ะ
มีไฟ ได้ ถือว่าล้อเขียว
อ๋อถือว่ายังได้อยู่นะผมได้แล้วผมได้แล้ว
คุณชอบสีส้มเหรอ ส้มระแวงแดงหลอน
ระวังนะเขียวมันกันชื้น
โอเค ผมจะระมัดระวัง
เอาคุณคุณนำได้ไหมผมไม่รู้ทาง
ได้เลย คุณสนใจไฟแดงไหม
เดี๋ยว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 ไฟแดงไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงเหรอ
ไม่ทันแล้วมั้งมันเบรก
ไอ้เชี่ยแล้วมันไม่ไปอ่ะ
อันนี้จอดอะไร
เฮ้ย ผมเป็นไรอ่ะ
ทำไมเหรอ
ทำไมพี่เคสโลว์
การอยู่กับที่
ผม ผมเป็นไรเนี่ยแป๊บนึงผมว่ามันมันมีปัญหาว่ะ อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
อ้าวพอจะไปไฟแดงอีกแล้ว
หลุดรอบ
หน่อย
โอ้โอ้
<laughs>
ไปเลยไหม ได้ยินเสียงตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงมีคนผ่าไฟแดง
อ้าว ไม่ เขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมผ่าไฟแดงเนี่ย
โอ้โหนี่มันแก๊งจักรยานนี่หว่า
อ๋อนี่เขากลับมาแล้ว
วัดไหม
อะไรนะคุณ
รถ
วัดไหน
รถวัดเปล่า ไม่รู้ซุปเปอร์มาร์เก็ตมั้ง
เคลียร์เขาเลย
ถึง
โอเค
ผม
กับเกาหัว
ผมไม่รู้เรื่องนะ
งงเลย งงเลย
ถึงกับงง ผมไม่ได้ท้าต่อย
งงงูหลายตัวเลยเจอนี้
ขับผ่าไฟแดงนะ
ผมถามว่าอันนั้นวัดหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยช่วยผมด้วย
อ้าว
แขนหัก
คุณทำอะไรนะ
ช่วยผมด้วย
ฮะ
เท่จริงๆ
ไอ้เหี้ย
คุณช่วยผมด้วยผมแขนหัก
ตัวเปล่า
ผมไปยังไงวะเนี่ย
ทำไมเท่จัง อ๋อ กด Y ผมกดไปโดนแล้ว
กด X กด
มันปั่นได้แต่มันไม่ไป
X กด X กด X กด X
โอเคกด
เออกด X หาย
X
อ๋อ ได้แล้ว
แต่ผมก็ชอบเลย ขอทำอีกทีได้ไหม
นะผมทำด้วย
คุณแขนหักอะ
<laughs>
เฮ้ยเราจะไปประมงไว้ไปชาวประมงเปล่า
ผมจะไปแจ้ง
ถ้าจะไป
ไปไหมไป
ความก่อน
ประมง
ทำประมงกัน
เมื่อกี้ผมโดนขโมยจักรยานไปผมโดนขโมยจริงๆแล้วผมเลี้ยงจักรยานเนี่ยเพื่อนผม
เอ้า
ใช่ พี่เขาเลี้ยงผม
เรื่องของคันอยากได้บ้างอะ
เจอแต่คน stream มาวันนี้
โอ้โหคุณขับรถเครื่องยนต์มาขอจักรยาน
เปล่าไม่ใช่รถผมรถเขา
ด้วยกันนะ
ไม่รถนี่ก็ไม่ใช่รถกู
อ้าว
อ้าว
เอารถใครมา
สรุปรถใคร
นี่ไงเขียวแล้วไป
เอ้ย
มันเขียวมาแปด
งั้น
เป็นไง ผมมาเดาเก่ง
สุดยอด
เนี่ยผมกำลังจะไปสถานีตำรวจไปด้วยกันไหม
เฮ้ยมีคนขับบนฟุตบาทด้วยพี่
เอ้าไฟแดงอีกละ
เฮียน้ำใกล้หมดแล้วพี่ถึงสอนอแล้วเติมเลย
เอาจริงนะผมว่าผมวิ่งไปน่าจะไวกว่าเลย
มัน
เมื่อไหร่ถึง
ถ้าเราขับทางฟุตบาทได้ไหมเราเป็นจักรยานอ่ะเราไม่ผิดเนี่ยใช่ปะ
เอาไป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 สถานี
ไปเร็ว
เขียวแล้วเขียวแล้วไปครับขอบคุณครับคุณตำรวจ
ตำรวจไป
Let's go man
เรียน
จะไปหากันจากหน้าสอนอ
คุณคุณนำหน่อยคุณนำหน่อยอ่าเดี๋ยวผมตามผมไม่รู้ทาง
ได้เลยครับ
โอ้ยังสีส้มอยู่ไม่เป็นไร จอดไหนได้เนี่ยแล้วขี้อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวไว้ไว้โชว์แบบนี้ก็ได้ครับผม
จอดตรงนี้ไหมครับ
พี่เคไม่กินน้ำอ่ะพี่จะตายแล้ว
มันแล้วมันจอดตรงไหนได้บ้างอ่ะ
จอดตรงนี้เลยครับ น่าจะได้
โอ้ย มันหายกะเพราะผมจอดหน้าร้านเมื่อกี้ผมจอดหน้าร้านมันหายเลยนะเว้ย
งั้นเราต้องจอดแอบๆใช่ไหม
ผมว่าหาที่จอดหน่อยอ่ะ
อันนี้เลย ตรง
แล้วผมเป็นอะไรวะเนี่ย
ปีเตอร์กับโลนปีเตอร์กับโลน
ไม่ขึ้นครับ
สนใจไปแท็กซี่ไหม ทำไมอ่ะ
ยังไม่อยากไปครับ
มันล็อกรถได้นะพี่
ไม่อยากให้ไปส่ง
อุ้ยอุ้ย
แล้วเราจะคิดถึงหน้าลิง
เหรอ
ผมเอาจักรยานถอยหลังยังไงอ่ะมันถอยหลัง
ได้ได้ได้
ผมอยากมีอาชีพเหมือนพี่เลย
<laughs> ถอยหลังไม่ได้อ่ะ
โอเคยี่สิบโอเคไหมนั่งข้างๆแล้วก็รอ
จอดหยุดหยุดหยุด
เค
รอตำรวจมาไม่ใช่รอผู้โดยสารมา
หยุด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 จักรยานหยุดหยุดหยุด
ไม่รอตำรวจมาผมไม่น่าใช่แล้วล่ะ
หยุด
อุ้ย นี่อะไรอ่ะ
ไม่เอาผู้โดยสารมา รอผู้โดยสาร
โอเค แป๊บหนึ่งผมดูพี่ผมก่อน
โอ้โห โอ้โห
คุณตำรวจ
โอเคโอเค
คุณตำรวจ
ครับ ใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวคุณตำรวจ
นี่ไงพี่ได้เข้าสอนอแล้ว
เอาละ ได้เข้าสอนอแล้วกูมีคนเยี่ยม
คุณตำรวจ ผมจอดจักรยาน
คุณไอ้นี่ครับคุณไม่ได้จอดจักรยานคุณไอ้นี่ครับทำร้ายสถานที่ราชการนะครับผม
ผมจักรยานหายผมมาแจ้งความผมกำลังจอดจักรยานคุณจับผมเลย
คุณกระโดดไปกระโดดมาครับเดี๋ยวผมให้คนมาสอบสวนนะครับ
เดี๋ยวคุณตำรวจ
พี่ร้องให้ผมฟังหน่อยครับ ผมอยากฟังเพลง
เดี๋ยวผมให้พนักงานสอบสวนมาสอบสวนนะครับ
เอาเพลงแมงกุจี
รอรอแป๊บนะครับ
โอแมงกุจี ดีไม่ว่าดี ร้องประมาณเนี้ยครับ ผมได้
ใครไปลองจีเยอะ
ผมจำได้ว่ามันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
คือต้องหลุดครับไม่งั้นเขามี
เอ่อพนักงานสอบสวนไม่อยู่ครับ
แป๊บนึงครับ
สิทธิ์ยิง
เงียบนะครับ เงียบนะครับ
อ่าแป๊บนึงครับอ่าเขาร้องเพลงกันอยู่
เราต้องไปร้องข้างนอก เราต้องไปร้องข้างนอก
อ๋อร้องข้างนอกเหรอขับรถจักรยานบนโรงพักติดคุกตลอดชีวิตเหรอครับเนี่ย
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้
โอ้กฎหมายไหนเนี่ย
ไม่กล้าปี้แมวเลยกู
ผมจะมาแจ้งความนะเนี่ยผมจอดจักรยานผมโดนปืนไฟฟ้ายิงโดนล็อกกุญแจมือ
เต็มครับแป๊บนึง
ผมผมสมควรโดนขนาดนั้นเลยเหรอคุณตำรวจ
คุณเอ่อทำผิดกฎหมายเรื่องการนำรถเข้าสอนอนะครับผมไม่ว่าสอนอบริเวณไหนก็ห้ามเอารถขึ้นมานะครับผม
น้ำอาหารพี่เคจะหมดแล้ว
แมงกุจีแมงกุจีแมงกุจีตัวนั้น
ข้อหาครับนี้ครับ เอ่อจ่ายค่าปรับด้วยครับสองพันบาทครับ
จี
ผมติดไว้ก่อนได้ไหม
กำลังร้องเพลงแมงกุจีเลย
กด เอฟ เจ็ด จ่ายก่อนครับอย่างไรคุณจะติดลบเองครับ
แล้วผมไม่มี
แล้วเดี๋ยวไปติดคุกให้
มีทางเลือกสองทางครับ
ผมเอาทนายมาคุยได้ไหมผมจะมาแจ้งความคือจักรยานผมหายคุณตำรวจผมปั่นจากบางเขนมาบางรักเนี่ยผมใช้เวลานานมาก
มัน มี อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ฟังเขียนมาพังรัก
แล้วผมมาเพื่อติดคุกเนี่ยนะ โอ้โห
อยากฟังอีกเวอร์ชั่นไหม
ติดคุกห้านาทีนะครับผมไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับนะครับผม
ผมยอมติดคุกดีกว่าว่ะ สิบนาทีผมก็ติด
อ้าวสองคนออกมาได้แล้วหมดเวลาแล้ว ออกจากคุกได้แล้วครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมหลุดอะครับ เข้าเซิร์ฟไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเข้า
เคมามอบตัว
เพื่อนเพื่อนผมอยู่ข้างในครับ
มาเดี๋ยวให้ออกไปข้างนอกครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ออกเลยครับออกเลย
โอ้ย
ทีหลังอย่าขับรถบนทางเท้านะครับ
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ตำรวจทำร้ายประชาชน ตำรวจทำร้ายประชาชน
น้ำอาหารพี่น้ำหมดแล้วว่า
ตำรวจทำร้ายประชาชน
ไอ้เหี้ย
ชีวิตกูแม่งโคตรลำบากแล้วจักรยานที่อยู่ข้างนอกกูไม่รู้ว่าจะหายด้วยหรือเปล่านะ
เออคุณ
พี่ได้ล็อกจักรยานมาเมื่อกี้
คุณเป็นอะไรตายครับเดี๋ยว
ชีวิตกูแม่งโคตรลำบาก
เอาอย่ารอหมอมาชุบนะครับผม
พอหมอมาผมเสียค่าหมออีกโอ้เสียทุกทางอ่ะ